เยอะเยอะเหมือนกันซ้อน
ตอนเขาเรียนที่ไปนั่น
หลวงตาขึ้นไปเหยียบบนไอ้นั่นได้ไหม ไล่มาเลยไล่มาเหยียบทีละอย่าง เป็นปัจจัย เดี๋ยวต่อ สักพันได้ไหมหนักไปหรือเปล่าดูเทียบต้องดูหนักด้วย หนักใหญ่ไหม 105อันนี้ก็เป็นรายการเนาะรายการของ
ครับ
แล้วก็นี้เป็นปัจจัย
ครับพระอาจารย์ครับที่เห็นอยู่นี่คือข้าวสารอาหารแห้งนี่คือสิ่งที่จะนำเข้าไปชายแดนเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คืออยากจะเอาไปช่วยศูนย์อพยพ
ครับ
นะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นฐานตชด.ทหารพรานหรือว่า คนทำงานที่ปะทะอยู่หน้าแนวนะ
ครับ
เราก็อยากจะสนับสนุนเพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่ว่าระหว่างปะทะอยู่หน้าแนวเนี่ยไอการที่ว่าจะมาเอาอาหารติดตัวไปด้วยเยอะๆเนี่ย มันก็คงลำบาก
ลำบาก
จะต้องมีหน่วยงานหรือว่าส่วนที่ประกอบอาหารและนำเขาไปส่งนะ
ครับ
ครับก็อย่างเนี้ยช่วยครับถึงยามประเทศมีภัย คณะสงฆ์ก็เป็นสงฆ์ที่อยู่ในประเทศไทย ในการนี้ก็ได้รับ
อืม
นะครับเมตตาจาก ท่านเจ้าคณะอำเภอพระครูพิสารธรรมโชตินะครับเจ้าคณะอำเภอท่าตะเกียบธรรมยุทธ์ได้ก็อาตมาภาพในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์วัดเทพนาราม ขออำนวยอวยพรให้ฐานกล้า แล้วหน่วยงานราชการ ทั้งหลายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณชายแดน หรือแนวปะทะตลอดจนถึงผู้มีส่วนร่วมทุกๆคน และชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบนั้น จงมีขวัญกำลังใจ มีความอดทน มีความสามัคคี ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คือพระสยามเทวาธิราช องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร จงอำนวยอวยพรปกป้องทุกท่าน ให้สวัสดีมีชัย ปลอดภัยทุกสถานเทิน ขอให้ท่านปกป้องพื้นแผ่นดินไทย ได้อย่าง 100%
วิ่งมาแบบขย่มเงือบเงือบเงือบมัน
โอ้ย น้องพายอยากไปช่วยทหารเหรอลูก ฮะ ยะอยากเป็นทหารไหม โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไล่หมดเลยไล่หมดเลยทีละอย่าง